สวัสดีครับพี่น้องนะครับวันนี้ครับมาพบกับบ่าวป้อมนะครับอีกเช่นเคยครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้นะครับบ่าวป้อมสิพาพี่น้องนะครับมาไหว้หอปู่ตานะครับเมืองอากาศอำนวยครับพี่น้องนะครับอ่าตามความฝันนะครับของ บ้านอากาศนะครับก็สิมีว่า พระแก้วคู่บ้านนะครับศาลเจ้าปู่คุ้มเมืองนะครับ งามลือเรื่องผ้ามัดหมี่ประเพณีไหลเรือไฟนะครับอันนี้ความฝันย่อๆนะครับพี่น้องนะครับอ่าถ้าอยากรู้จักความฝันเต็มๆนะครับเดี๋ยวบ่าวป้อมซีบอกกันฟังครับ อ่ะ พี่น้องหลายคนนะครับ อาจจะสงสัยว่าเป็นหยังบ่าวป้อมคือพามาไหว้หอปู่ตานั่นมันนี่บ่าวป้อมนะครับก็ได้ยินข่าวมาครับพี่น้องว่า หน้าหอปู่ตานะครับ เมืองอากาศอำนวยแห่งนี้นะครับ พี่น้องท่านใดนะครับ มาขออะไรเพื่อนจะให้ครับอ่ามื้อนี้ก็เลยบ่าวป้อมเลยชวนพี่น้องนะครับ มาขอบ้างนะครับ จากที่เคยเห็นนะครับ ใครมาบน นะครับ หนังนะครับมาบนลำซิ่งนะครับก็สิเห็นมีหนังมีลำซิ่งนะครับ มาฉายเรื่อยๆตลอดตลอดนะครับ อ่ะอยากรู้ว่าเป็นมายังไงครับตามบ่าวป้อมครับพี่น้องนะครับ อ่าด้านหน้าเรานะครับจะเป็น ทางเข้านะครับหอปู่ตานะครับ อยู่ไปในตัวอำเภออากาศอำเภอนะครับพี่น้องครับด้านซ้ายมือนะครับก่อนถึงทาง เข้าอากาศนะครับ อันนี้จะเป็น บริเวณด้านในนะครับของศาลเจ้าปู่ตาด้วยครับพี่น้องนะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปเอากล้วยนะครับ พวงมาลัยนะครับ อ่ะไปไหว้ปู่ตากันครับ เดี๋ยวบ่าวป้อมไปเอาของกันนะครับ ครับพี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับบ่าวป้อมกับซิมี กล้วยนะครับ กับพวงมาลัยนะครับ กับปัจจัยนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ มาถวายปู่ตานะครับสิมาขอพรนะครับขอได้สิ่งดีๆนะครับ ให้กับพี่น้องทุกคนนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับมื้อนี้บ่าวป้อมสิลองเสี่ยงเซียมซีนำครับพี่น้องนะครับ เพื่อได้เป็นแนวทางครับพี่น้องอาเชิญมากับบ่าวป้อมนะครับ
อ้าวสาธุเด้อคุณพระภูมิพระโพวัตขันธ์สามองค์เป็นต้น ที่ปกปักรักษาบ้านเมืองลูกหลานเข้ามาโดยตลอดเจ้าปู่เอ้ยที่เคารพนับถือ ที่พึ่งพาอาศัยของลูกหลานบ้านเมืองในเจ้าปู่ตาเฮานี่ เบิดบ้านเบิดเมืองเพิ่นมาเคารพนับถือพึ่งพาอาศัย ปู่เอ้ยอันนี้ ลูกหลานปู่นี่แล้วอันนี้อ้าว เราเป็นผู้หา
นายนิคมกุแก้วครับ
อ้าว ลูกหลานปู่เด้ออันนี้นายนิคมปู่แก้ว
ครับ
เพิ่นมาแบบใด
อ่าเป็นช่องข่าวบ่าวป้อมครับ
อืมเป็นช่องข่าวบ่าวป้อมปู่เอ้ย
ครับ จะมาขอโชคลาภให้กับพี่น้องทุกท่าน
อ้าว เออ มาขออนุญาตปู่นี่แหละมาขออนุญาตปู่มาทำข่าวหรือว่า มาไอ้
มาทำข่าวให้คนได้รู้จักหอปู่ตานะครับบ้านอากาศของเราครับ
มาทำข่าวว่าคนได้รู้จักหอปู่ตา พื้นเพ บ้านเมืองเฮาตั้งแต่ตั้งมานี่แหละมีเจ้าปู่นี่แหละเป็นผู้คุ้มครองปกปักรักษา เอามือนี้เป็นมือดีแล้วปู่เด้อมือค่ำมือคูณต่อครอบครัวลูกหลานที่มาทำข่าวได้ให้ปู่เบิ่งแง่งคุ้มครองปกปักรักษาครอบครัวลูกหลานทั้งการไปการมาหน้าที่การงานให้ไปดีมาดีเอ้ยบ่หามีสิ่งใดเบียดเบียนโรคภัยไข้เจ็บบ่หามี ให้มีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดให้เพิ่นได้ สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเด้อสาธุ อ้าวมีอะไรบ่ถามมา บอกมา
ก็ พอดี ดอกบอมเนาะก็เป็นลูกหลานไทยอากาศอยู่แล้วนะครับก็เห็นว่าสมัยยังน้อยเนี่ยก็มีผู้ใดนะครับ มาไหว้ ปู่ตาเพิ่นนะครับอาอยู่หอปู่ตานะครับอยู่อากาศเฮากันตั้งแต่ก็สิมีมาบุญมาบะหนังมาบะหมอลำซิ่งนะครับช่วงยังน้อยบ่าวป้อมก็เคยมานอนเบิ่งหนังอยู่หอปู่ตาอยู่ซอแจ้งนะครับ สมัยที่แต่ตอนนี้นะครับก็ ยุคสมัยเวลามันเปลี่ยนไปเนาะครับเนาะก็ ก็ผ่านมาครับรถผ่านมาก็ได้เห็น มีสายหนังอยู่เป็นบางรอบมีหมอลำซิ่งอยู่เป็นบางรอบก็เลย อยากนะครับ มากระจายข่าวให้พี่น้องทางไกลทางไกลนะครับได้รู้จักหอปู่ตานะครับ อากาศบ้านเฮาหลายขึ้นนะครับเพราะว่ายุคสมัยนี้ก็คนรุ่นใหม่หลายๆคนก็บ่จักแม่นหยังหอปู่ตา อ่านะครับ ก็เลยสิซอยประชาสัมพันธ์นำนะครับ แล้วก็ในส่วนของบ่าวป้อมนะครับก็สีมาคุยสอบถามเรื่องประวัตินะครับ ว่าหอปู่ตาเป็นเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็พี่น้องหลายๆท่านนะครับ ที่มากราบไหว้นะครับหอปู่ตาเนี่ย เพิ่นมาขออย่างนี้เพิ่นอย่างประสบความสำเร็จแล้วก็เพิ่นอย่างมาบ้ามาบุญมาแก้บนไหมนะครับให้หอปู่ตาประมาณนี้ครับอาจารย์
มันก็เรื่องราวมาแต่ดึกดำบรรพ์โบราณเฮาเนาะบ้านอากาศตั้งเนาะเบื้องต้น เพิ่นก็พากันอพยพมาแต่พุ่นแหละเมืองลาวเมืองเฒ่ากรุงศรีพุ่นเด้เออ เมืองปู่ย่าตายาย อพยพมาแต่พุ่นก็มาเห็นมามาเห็นน้ำยามเฮานี่แหละมาเห็นน้ำยามเป็นป่าเป็นดงอุดมสมบูรณ์น้ำ ไหลมีปูมีปลาหลายเออตะกี้มันอุดมสมบูรณ์กบเขียดปูปลาหลาย เพื่อนเลยตัดสินใจพากันตั้งรกรากอยู่นี่แหละ มันวัดเหนือเฮานี่แหละวัดจอมแจ้งน้ำยามนี่แหละตะกี้
ครับ
เลยตั้งชื่อว่าบ้านว่าเป็นบ้านม่วงริมยาม
ครับ
ทีแรกเลยอันนี้บ้านอากาศเฮานี่ ต่อมาก็พากันอยู่มา ลูกหลานอยู่มาก็ พากันได้มีสมาชิกเพิ่มขึ้นเนี่ยก็ ต่อมาก็เป็นมาตั้งเป็นบ้านอากาศพิภพ
ครับ
มีโรงเรียนบ้านอากาศพิภพขึ้น อำเภอวานอนตะกี้
ครับ
ก็มี คนทยอยเข้ามาหลายพวกเจ๊กพวกจีนพวกเจ๊กนี่ก็ทยอยเข้ามาอพยพมามาอยู่น้ำหลาย
ครับ
เลยมา มาขอร่วมมาขอร่วมนี่แหละมานับถือมาเพียงเจ้าปู่เฮานี่แหละมีเจ้าปู่เฮานี่เพิ่นเอามานำเพิ่นมาตั้งเจ้าปู่เฮานี่เป็นเจ้าปู่เป็นเจ้าหลักเมืองเจ้าบ้านเจ้าเมืองเป็นผู้ที่ดูแลลูกหลานที่มาอพยพมานำกันนี่แหละอืมเลยก็ตั้งมาเป็นบ้าน
ครับ
ม่วง บ้านในม่วงริมยามแล้วมาเป็นอากาศพิภพ จากอากาศพิภพก็ต่อมาจนเป็นอากาศอำนวยเดี๋ยวนี้แหละอืมเป็นอำเภออากาศอำนวยเนี่ยก็สืบทอดกันมาลูกหลานก็ มาหลายเผ่าอยู่เผ่าโย้ยเฮานี่เผ่าโย้ย เผ่าโย้ยเผ่านั่น เพื่อนก็ยังไปติดตามอยู่ที่เจ้าผู้นี่เพื่อนก็ติดตามเวลามีงานมีเพียงนี่ก็เพื่อนก็ไปติดตามโทษเมืองเมืองลาวพุ่นแหละไปติดตามอยู่เลยเอามา
ครับ
มา เวลามีบุญ ประเพณีที่ว่าเคยเห็นมา เริ่มต้นเพิ่นสิถือมีการ เข้าขึ้นเล่าคือว่า
ครับ
เดือนสามสามค่ำนี่เพิ่นสิมาเลี้ยงปู่นี่เบิดบ้านเบิดเมืองทุกหลังคาเรือนนี่อืม
ครับ
ที่เขาลบนับถือนี่สิมาเลี้ยงปู่ มาเลี้ยงปู่ตาเฮานี่แต่กี้เลี้ยงอยู่เฮือนเฮือนเจ้าจำบุญนาวัดศรีพลเมืองบุตรกี้เฮือนปู่โง่นที่เคยเห็นว่าเจ้ายังน้อย
ครับ ครับ ครับ
อืมแล้ว พ่อใหญ่ปู่ พ่อของพ่อนะลูก เพื่อก็สืบทอดกันมาบ้านเมืองเพิ่นมาบะมาบนมาขอเพียงกะ ประสบความสำเร็จให้ลูกหลานไปเล่าไปเรียนก็มาขอน้ำเพื่อนให้เพื่อนคุ้มครองปกปักรักษา บอกว่าใครต้องอยากได้เพียงอยากเห็นสังคือบนไปสอบบรรจุครูสอบครูหรือไปสอบเรียนสอบเพียงกะประสบความสำเร็จบางคนก็บนหนังไว้ บางคนก็บนหัวหมูไว้บางคนก็บนหมอลำซิ่ง
ครับ
อืม
ประสบความสำเร็จแล้วเขาก็เอามา
มาคุ้มครองเขา
มาถวายเพื่อนเออ มาเหตุตามที่เจตนาลูกหลานขอไว้อืม
ครับ
สืบทอดกันมาเบิดบ้านเบิดเมืองนี่แหละเออถึงบุญประเพณีฮอดยามเดือนสามเขาก็มาเลี้ยงเบิดบ้านเนี่ย ยามเดือนหกบัดนี้ลงให้ลงนานี่ก็บุญโย้ย แล้วก็จัดขึ้นประเพณีแต่ที่คือจะท่านว่านั่น ยังน้อยนั่นเคยมาเอาบุญปู่
ครับ
ถ้าบุญเจ้าปู่แต่ที่เขาพาบ่ได้มาโอ้ยพ่อห้องพ่อไห้เลยแต่ที่นั่นบุญตาเออ
ครับแม่น สมัยตะกี้ก็
เบิดเออเบิดบ้านเบิดเมืองอันนี้บุญ
ยัง
แล้วก็
เสาหัวรักไม้นะมักจับอยู่
อืมนั่นแหละเออบ่ได้มีหัวดอก
ครับ
มีหัวไม้นี่แหละก็มี หมอลำมีมวยมีหนัง มีไอ้ ลำวงเจ๊กกินงิ้วมีเบิดแต่กี้นั่นเต็มเบิดแต่นะหมู่นี่นะทุ่งไร่ทุ่งนาหมู่นี่แต่กี้มันเป็นทุ่งนานี่นี่
ครับ
จักหนังจักมวยจักเพียงเขาจะมาจัดขึ้นเออมีเบิดสิงสาเพียงมาเนี่ยครบชุดอันนี้นะ มา มางานมางานมางานบุญเออเดือนสามหรือเดือนหกนี่ลงไร่ลงนานี่แหละก็สืบทอดกันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายลูกหลานอันนี้แหละอืมมาจนคู่มือนี่แหละก็ มีคนมาบะมาบนเพียงกะ ประสบความสำเร็จหลายอืมมาขอเพียงกะ เวลาจิตใจบ่ดีหรือว่าจิตใจดีก็มานี่แหละหาเพื่อนเบิดเนี่ยเบิดบ้านเบิดเมืองนี่แหละอืมพากันมา ถือว่าเป็นหลักเมืองอากาศเจ้าปู่เฮานี่อืมพระแก้วคู่บ้านศาลเจ้าปู่คู่เมืองเพิ่นว่าอืมเพิ่นก็สืบทอดกันมาอยู่
ครับ
ตลอดอันนี้นะอืมบ่ว่า ตั้งแต่คนเก่าคือคนใหม่รุ่นใหม่นี่บ่ปานใดรุ่นใหม่นี่ แต่ก็มาอยู่บ่ได้ถิ่มได้ปะเจ้าก็ได้
ครับ
เจ้าปู่เฮานั่นซุ่มไปกรุงเทพเขาก็มาบะมาบนลูกหลานขึ้นมาไปทำงานกรุงเทพ เขาก็มาบนเจ้าปู่ มาให้ไปแล้วให้เพิ่นคุ้มครองปกปักรักษา ให้ได้การได้งานดีๆทำ บางคนก็ประสบความสำเร็จมา รวยมาได้เงินมาก็มาเลี้ยงมาตอบแทนเพื่อน
ครับ
นี่แหละ มีอะไรอีกนะถามมามัน
เราเห็นคือว่าทางช่วงนี้มีคนมาบะ อ่ามาบะว่าอยากถือเลขแล้วปรากฏว่าถือเลขแล้วก็มามาบนไว้ก็มีครับปู่
มีบางคนแล้วแต่คนนั้น
แล้วแต่อยากขอ
แล้วแต่ลูกหลานนำมาขอพรนำเพื่อน
ครับ
คนคนมากทุกข์ยากโอ้ยหาทางออกบ่ได้ก็มาขอนำเพื่อน
ครับ
ก็ประสบความสำเร็จหลายคนแล้ว
ครับ
มีพ้นไป มีคนก็ มาบ้ามาบนบ่แม่นแต่ไทยเฮาดิมาเบิดแถวบึงของหลวงแถวเซกาแถวไอ้
ครับ
ไอ้วานอนแถวเฮาหมู่นี่ใกล้ๆนี่มาเบิด
ครับ
มาฮอดขอนแก่นอุบล นี่เคยเขาก็มาบนไปสอบบรรจุผู้ยังสอบได้เขาก็มาเลี้ยง
อืม ครับ
มาตอบแทนคืน มาตอบแทนเพื่อนอันนี้แหละเจ้าปู่เฮาก็ดี คือเป็นบ่อนที่ ไอ้นั่นจิตใจว่าง่ายๆเนี่ยเป็นเป็นบ่อนที่เฮา
ครับ
จิตใจเฮาอยู่อยู่นำเพื่อนนี่แหละมาหาเพื่อนแล้วสบายใจโลด
ครับ
มาหาปู่นั่น เพื่อนก็ซอยนี่ ถือว่าซอยได้เต็มที่ปู่เฮาในสุดยอดได้ศักดิ์สิทธิ์ได้
ครับ
ลูกหลานบ่ซั่นเพิ่นบ่มาเคารพนับถือปานนี้ได้ตั้งแต่ปู่ย่าตายายมานะ
ครับแม่นครับ
มาขอเพียงน้ำเพื่อนนี่ ว่าน้อยที่สุดมันบ่ได้นะถือว่าประสบความสำเร็จของหลาย
ครับ
นะมีเพียงแต่ถาม
ก็พี่น้องก็เห็นนะครับว่าผู้ใดนะครับใครก็ตามแต่นะครับที่มาไหว้นะครับมาขอพรนะครับ
อืม
มาสักการะบูชานะครับทางปู่ตานะครับอยู่หอปู่ตาเมืองอากาศจะเห็นว่า ก็จะได้นะครับเกือบทุกอย่างที่ขอนะครับบางท่านก็ขอสอบตำรวจอยู่ขอนแก่น
อืม อืม
ก็ได้นะครับบนหนังก็มีมาฉายหนังนะครับมีหมอลำมาแสดงนะครับบางท่านก็ขอให้สอบติดบรรจุครูนะครับก็ได้นะครับเหมือนที่ทางปู่จำมันบอกนะครับว่าบางคนนะครับมาขอเลขขอเบอร์ก็ยังได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นที่พึ่งนะครับทางใจนะครับของชนเผ่าไทยโย้ยนะครับบ้านอากาศเรานะครับอีกที่หนึ่งนะครับพี่น้อง
อืม
พี่น้องนะครับก็สามารถนะครับเดินทางได้จากสกลนครนะครับมาสามแยกสูงเนินนะครับตรงมาเรื่อยๆนะครับจนถึงอำเภออากาศอำนวยนะครับหอปู่ตานะครับเมืองอากาศเราจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับก่อนถึงปั๊มปตทครับสังเกตง่ายนะครับ ที่นี่ก็มีปู่จ้ำนะครับเพื่อนที่ อยู่ประจำนะครับคอยทำพิธีช่วยนะครับเพื่อให้พี่น้องนะครับลูกหลานนะครับที่มาใกล้มาไกลนะครับได้ขอพรส่งผลให้กับ หรือพูดง่ายๆว่ามาขอพรส่งผลนะครับให้ถึงกับปู่ตาเพื่อนนะครับได้รับทราบแล้วก็ได้บันดาลให้ประสบความสำเร็จนะครับ อาที่นี่ทั้งปู่ตามีอย่างสีฝากทางลูกหลานที่รับชมเนี่ยบ่ครับ
ก็ อยากฝากลูกฝากหลานนี่แหละว่า ให้ ถือเป็น โบราณโบราณตามปู่ย่าตายาย สู่ความสู่กายไปใส่มาใส่ให้มาเคารพมากราบมาไหว้มาขอพรน้ำเพื่อนบอกว่านับไปไกลไปไกลเออให้เดินทางด้วยความปลอดภัยไปใส่ก็ดีให้ลูกหลานมาเคารพนับถือคือเก่าคือหลังตามพ่อแม่ปู่ย่าตายายเพิ่นพาเคารพนับถือมานี่แหละมันเป็นประเพณีของโย้ยเผ่าโย้ยของมันไทยเมืองอากาศเฮาอันนี้นะอืมดังนี้ดังหลายนี่เมืองอากาศเฮานี่บ่แม่นธรรมดานี่บอกว่าแต่การเป็น เรื่องผ่าข้ามเรื่องเพียงก็ดีก็มาหาเพื่อนนี่เบิดเนี่ยหาปู่เฮาเบิดนี่แหละ ส่งเสริม ด้าน เรื่องทุกสิ่งหลายอย่างอันนี้ก็ฝากลูกฝากหลานนี่แหละให้เคารพนับถือติดหอยต่อยตามปู่ย่าตายายมาคือสมัยโบราณนี่แหละเอานี่เนี่ยเราได้ก็ให้ลูกหลานมีความสุขความเจริญร่ำรวยค้ำคูณคูณเด้อ
ครับ นะครับ ก็ หลักๆนะครับพี่น้องนะครับอยู่อากาศอำนวยนะครับ แหล่งท่องเที่ยวนะครับมีเยอะนะครับพี่น้องนะครับถ้าท่านใดมานะครับก็สามารถนะครับมาแวะ ขอโชคขอลาภนะครับขอพรที่หอปู่ตานะครับที่อากาศอำนวยได้นะครับแล้วก็ถ้าจะเชื่อมต่อนะครับเราก็ยังมีนะครับ พระธาตุวัดทุ่งนะครับพี่น้องนะครับตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการบูรณะซ่อมแซมนะครับเมื่อวันก่อนก็บ่าวป้อมก็มีโอกาสนะครับได้พบท่านเจ้าคุณหนุ่ยนะครับท่านเจ้าคุณหนุ่ยก็ได้เล่านะครับประวัติคร่าวๆนะครับให้เราฟังนะครับและอาจจะมีการเสด็จนะครับ
อืม
ของท่านนะครับในวังนะครับอาจจะมีการมายก ช่อนะครับฉัตรของพระธาตุนะครับวัดทุ่ง แล้วก็เชื่อมต่อนะครับถึง หลวงปู่ซูนนะครับบ้านวานะครับแล้วก็อีกหลายๆที่นะครับพี่น้องนะครับ หลายๆท่านนะครับถ้ามาอากาศนะครับจะรู้ว่าไม่ได้มีนะครับที่เดียวนะครับที่น่าไปนะครับยังมีอีกหลายๆที่นะครับ
อืมมีหลายที่
อาจจะคอยตามบ่าวป้อมเรื่อยๆนะครับบ่าวป้อมจะคอยแนะนำนะครับเป็นจุดเป็นจุดไปนะครับ แน่นอนครับถ้าท่านมานะครับจะได้รับความสุขความสบายใจแน่นอนนะครับครับเดี๋ยวในส่วนนี้ครับบ่าวป้อมขอขอบพระคุณนะครับปู่จำหลายๆนะครับด้วยครับที่
อ่าเอาเอาเอา
ซอยเรานะครับประวัติความเป็นมานะครับของหอปู่ตาบ้านเฮานะครับให้ลูกหลานนะครับทางไกลทางไกลฟัง
อ่าอ่าอ่า อืม
นะครับ กะเดี๋ยวสิว่าความสิขออนุญาตเสี่ยงเซียมซีจักหน่อย
อ่า
นะครับเพื่อเพื่อให้พี่น้องนะครับได้เบิ่งนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
อ่า ให้โชคให้ลาภลูกหลานเด้อ
ครับ
เราไป
นะ
เสียง ขอเสียงเล็กๆหน่อย โอ้ย เสียงที่
อ่าตรงนี้แหละครับ
อืมเอาเอาให้โชคให้ลาภลูกหลาน
ขอเลข
บ่เห็นบ่ครับเอาใหม่ครับ ต้องถามดูครับ ได้มาแล้วครับ เลข สองสองมันบ่ครับ อ่าเลขสองสองนะครับได้มาแล้วครับที่นี่นะครับบาบอซีไปอ่านเซียมซีนะครับปันพี่น้องฟังเลยครับ อ่านะครับหมายเลขสองสองนะครับบ่าวป้อมสี่โบฉีกนะครับเด้อนะครับสีอ่านตรงนี้ให้ฟังเลยครับเด้อ นะครับ ใบที่ยี่สิบสองนะครับ ใบที่ยี่สิบสองนะครับว่าเลิศประเสริฐเสนนะครับ จะตกถิ่น ฐานใดไม่ขาดแคลน ที่แค้นเคืองขุ่นไม่วุ่นวาย ผู้ใหญ่เป็นคู่ชุบอุปถัมภ์ จะนำความสุขสิทธิสมหมาย ลาภจะมีเสมอ อยู่มิรู้วาย ล้วนสบาย สวัสดีเป็นสีตัวถามเรื่องเนื้อคู่จะสู่สมดังคารมว่าดีไม่มีชั่ว ถามสู้ความนั้นหนาก็อย่ากลัวที่มัวหมองจะสว่างกระจ่างใจ ท่านใดเสี่ยงได้ใบนี้เป็นที่ชื่นทุกวันคืนจะเปรมเกษมใส ดังเด็กอ่อนนอนเปลเขาแหกไวพี่เลี้ยงได้คอยพิทักษ์รักษาเอ่ยนะครับ อ่านะครับ
อืม
ถือว่าดีที่สุด
อ
อ่ามาดูมาดูตรงนี้นิดนึงครับ
อธิบาย เดี๋ยวท่านอ่านอธิบายข้างใน
เลิศ ดีเลิศประเสริฐนักแต่สุดยอด ถือว่าดี
อ่านะครับมาดู เพื่ออันนี้ให้ดูตรงนิ้วบ่าวป้อมนะครับ <laughs> อันนี้เผื่อพี่น้องอยากดูทางไกลตัวนี้ก็จะเป็นเลข อ่าไปเปเองนะครับบ่าวป้อมสีเห็นเป็นสามสี่ห้านะครับ ครับ อ่านะครับเดี๋ยวจะได้ถ่ายรูปไว้ข้างหลังด้วยนะครับ อ่าการมือนี้กลับมากะ
ก็มาที่นี้ได้เสี่ยงเซียมซีเนาะ
ได้ ได้เสียงเซียมซีนะครับได้ความสุขกายสบายใจนะครับก็ขอบพระคุณ อ่า ทางปู่ดำหลายๆนะครับแล้วก็ พี่น้องอย่าลืมนะครับเด้อนะครับ อ่าเดี๋ยวเจอพี่น้องอย่าลืมนะครับผ่านมาทางใกล้ทางไกลนะครับแวะมากราบไหว้หอปู่ตาด้วยครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับทางจิตใจนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับติดตามบ่าวป้อมด้วยครับเด้อนะครับอยู่ไลฟ์อินดีสานนะครับในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณนะครับปู่จำหลายๆนะครับแล้วก็สวัสดีครับพี่น้องครับ